สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ map เอ้ย อยู่กับเกม Roblox map Sword Warrior นะครับ พอดีผมเข้ามาเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เจอผู้เล่นที่เติมหนักครับ แล้วเขาก็ชุดก็เท่ด้วย เป็นชุดลักษณะเหมือน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เหมือนทหารฮีโร่ใครไม่รู้ เหมือนทหารอวกาศหรือแบบชุดคล้ายๆ Doom Slayer ครับ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะพอดีได้โค้ดมานะครับ ก็ จะมาเติมให้ดูนะครับว่าได้หรือเปล่า แต่น่าจะได้นะครับ ได้โค้ดจาก ไงล่ะ ทีมไม่ใช่ทีมน่าจะคนทำเกมครับ พอดี ได้มาครับ ก็เลยแบบจะมาลองเติมหน่อยว่าหลอกเปล่า ก็คือนี่ครับ โค้ดนะครับ ก็ จะ มี เดี๋ยวผมเช็คก่อนจำได้ละ มี ตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ HIYOUTUBE นะครับนี่ครับ ช้าๆคือ HIYOU แล้วก็ TUBE นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดยอมรับครับ นี่ครับ ก็จะได้กุญแจสีน้ำเงินเฮ้ยลูกกุญแจสีน้ำเงินเอาไปกดกล่องมหาสนุกได้นะครับ ที่ดันใหม่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็ได้มา แล้วคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีแจมครับ แต่ คนที่เล่น มานานหรือเล่นแรกๆ ก็น่าจะรู้ครับง่ายๆครับ เพียงแค่ ไปยืนรอแจมแค่นั้นครับ พอดี ผมเจอผู้เล่นที่แบบค่อนข้างที่จะโหดนะครับไม่ อันนี้น่าจะครั้งแรกที่เจอแบบ ผู้เล่นเกิดใหม่หรือจุติใหม่ที่แบบจำนวนเยอะถึง60แล้วเข้าแบบครบเซตนะครับ คงเติมทั้งหมดอ่ะ ทั้งตีเร็วฟันเร็ว skill ครบ3ช่อง3สล็อตแล้วก็ ดูจาก ไกลๆนะครับ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะนี่ครับ นี่โอ้เดินยังไวเลย นี่แหละไม่รู้ passive เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ฮีโร่หรือขุนพล ตัวโหดทั้งนั้นครับ เป็นตัวเติมตังค์ แม่นางไฟเออร์ครับเห็นไหมครับ ทุกคลื่นนะครับ จะ skill ไม่มี cooldown บึ้มที่หายหมดนะครับ เหมือนกวาดอ่ะ กวาดมอนอ่ะ บึ้มที่ นี่ครับทำให้เวลไวเนี่ย นี่นะครับ ผมก็ อาศัยมาลองแจมเขาดูครับ เพื่อที่จะได้ให้คนที่เพิ่งมาเล่นหรือคนที่แบบตัดสินใจจะเอา ฮีโร่หรือขุนพลตัวนี้นะครับ ขอเรียกว่าฮีโร่ดีกว่าเพราะในเกมเรียกฮีโร่นะ ว่าโหดขนาดไหนแต่ราคาก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับ จำไม่ผิด 1799 Robux นะครับก็ประมาณ720 บาทมั้ง700 800ครับลองไป คำนวณดู สามารถเช็คได้ครับในเกมก็คือกดเข้าไปดูเลย นี่ครับแล้วก็ไอ้ฮีโร่อีกตัวคือเรียกว่าชาแมนมั้ง ก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดก็คือ buff ดูดเลือดด้วยมั้งแบบตีธรรมดาแล้วดูดเลือดละเอียดนึงผมก็จำไม่ได้ละประมาณนี้ก็โหดทั้งคู่ครับเป็นฮีโร่ ที่ต้องใช้ตังค์จริงซื้อครับนี่มันก็จะมีโหดอย่างเงี้ยครับโกงๆหน่อยไม่หน่อยละโกงโคตรเลย นี่ครับเคลียร์ก็ทำให้เราเลเวลไวเก็บเพชรไวประมาณนี้ครับ เคลียร์ด่านก็ไวก็ได้ครับ ไวหมดครับเนี่ย ก็ดูเลเวลพี่ท่านเนี่ยครับดูเอานะ เท่าไหร่ นี่แหละก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนผมก็ ลองเข้ามาดูครับเนี่ย ได้เพชรก็จะไวไปด้วยนะครับส่วน EXP แทบจะไม่ได้ครับเว้นแต่จะไปตีลาดได้อะแต่มันก็ยากครับ เพราะว่าเขาโหดแล้วก็ เคลียร์มอนแป๊บเดียวก็ตายหมดนะครับนี่ครับเลือดก็จะเหลือนิดนึงเราก็ไปฟันได้ครับนี่ปิดนี่เราก็จะได้ EXP เห็นข้างล่างไหมครับนี่นี่แหละประมาณนี้ นี่ครับ ข้อดีคือได้ความไวแต่ XP ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่แบบจะดูดเพื่อนหรือ เฉยๆครับ ถ้าจะได้ XP ด้วยต้องไปตีด้วยครับแล้วก็แบบต้องจบด้วย ต้องปิดมอนด้วยสักตัวสองตัวก็ยังดีครับ แต่ถ้าเราไป แบบดูดขาโหดแบบนี้ครับเนี่ย มีหลายคนนะครับผมเห็นหลายคนละตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยเห็นประมาณ4คน คนนี้โหดสุดครับ damage เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆนะครับ 80,000นั่นนะครับ 82,000 ฟันดีขี้แตกเลย ถ้าเกมนี้มี PVP นะ ตัวแตกเลยอ่ะผมว่า เลือดไม่พอเนี่ยเลือดผมมีเท่าไหร่เนี่ย 60,000นะฮะไปตีคนนี้ เขาแค่วิ่งธรรมดาหรือ ถ้าอนาคตมันมี skill แบบ dash เข้ามาอัดเลยครับไม่ต้องแบบใช้ skill ว่าวิ่ง skill แบบเปิดมาตีธรรมดาผมก็ตายครับดาบเดียวตัวแตก <laughs> นี่แหละครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าสมมติเราเจอผู้เล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอยากได้เพชรไวๆก็ เข้ามาแจมกับเขาได้ครับเขาคงไม่ว่าหรอกเพราะว่าส่วนมากเขาจะ AI ไว้ครับ แล้วพวกนี้ไม่น่าจะใช้ auto click นะครับเพราะว่า เขาตีไวอยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้ skill ที่ขายมอพวก item มอนะ คือมันตีไวด้วยแล้วก็ถ้าเราซื้อ ตีไวด้วยแล้วก็ซื้อไอ้ VIP auto skill กับตีเร็วเนี่ยมันจะเหมือน combo กันครับมันก็จะตีเร็วอัตโนมัติครับ รวมถึง skill ด้วยครับ ทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าผมถามเข้ามาแล้ว ผมก็ กำลังคิดจะว่าจะซื้ออยู่เหมือนกัน นี่แหละ นี่แหละครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปใช้ auto click ครับ auto click ก็ทิ้งได้ไปเลยครับเพราะไม่มีความจำเป็นนี่เห็นไหมครับเลือดเริ่มเหลือแล้ว ผมก็สามารถไปแจมได้ครับก็จะได้ XP มานิดนึงครับ อันนี้ก็ดูยาวๆนะครับเขาลุยประมาณเท่าที่ผมจับเวลานะคือผม ดูได้ประมาณ2ตานะประมาณ7 ถึง 8 นาทีนะครับจบ ถึงด่าน200อ่ะ คิดเอาแล้วกันมันจะไวขนาดไหนถ้าเขาแบบเปิดตลอดนะ ถ้าบ้าปั๊มเวล <laughs> นี่แหละ แต่ผมก็เพิ่งมาเห็นตอนที่เขากลับมาเล่นกันนะพวก ที่แบบ มีกิจกรรม SkibidiToilet นะครับเพราะว่าส่วนมากก็เป็นพวกขาโหดเก่าๆที่แบบ เขาเล่นมานานแล้วครับ แล้วเพิ่งกลับมาประมาณนี้อันนี้คือลองถามเขามานะครับ มันยังมีขาโหดกว่านี้ครับยังไม่ปรากฏตัวส่วนมากบางทีก็จะแบบ เปิดห้องเล่นเฉพาะคนเดียวอย่างเงี้ย บางคนก็ซุ่มอะไรเงี้ย <laughs> นี่แหละ ก็จะประมาณนี้แหละเห็นไหมครับนี่แป๊บเดียว อันนี้ผมไม่ได้จับเวลานะครับก็จะประมาณถ้าเดาไม่ผิดน่าจะ 8-9 นาทีได้ <laughs> เป็นไงครับเนี่ย นี่ครับก็ จะ เช็คได้นะครับว่าใครอยากจะได้ฮีโร่ เติมตังแบบเทพๆจัดไปเลยครับ combo set นี่ แม่นางไฟเออร์กับ พ่อเฒ่าชาแมนเนี่ยผมก็ไม่รู้ นี่แหละ ขี้โกงสุดละ นี่ แล้วใครจะมาดูดเพชรก็หา ดูดกับคนสายโหดแบบนี้นะครับรับรองท่านแบบ อยู่ยาวครับจนกว่าเขาจะหลุดไปครับ อยู่ยาวเลย แต่แบบว่ามันต้องอัตโนมัติด้วยมั้งใช่ต้องกดอัตโนมัติด้วยนะครับ แต่ XP ไม่ได้ครับเพราะตีไม่ทันเขาอยู่แล้วอย่างเก่งก็ได้ตัว2ตัวแค่นี้ แต่ข้อดีคือเพชรรัวๆครับเนี่ย ไอ้เพชรของดันทั่วไปเขาเรียกว่าดันทั่วไป4ด่านทั้งโลกทั้ง4โลกครับยังมีความจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่า จะต้องเอาไปออฟดาบครับที่โลก3นะครับผมขอเรียกว่าออฟดาบแล้วกัน option ดาบก็เช่น มี critical ลด cooldown skill ตีดูดเลือด ประมาณนี้ครับ แล้วก็โบนัสบวก gem เงี้ยถ้าคนที่มีอาวุธพวก สีแดงหรือ regen เงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไงนะก็จะมี2ช่องเงี้ยก็จะมี option 2ช่องนะครับก็ยังมีความจำเป็นนะครับไอ้เพชรสีฟ้าครับ นี่ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือ มาให้ดูความอลังการของฮีโร่2ฮีโร่ตัวนี้ครับแล้วก็แจก Code กุญแจ1ดอกนะครับ1อันแล้วกัน นี่ครับใกล้จบละ เห็นไหมครับแป๊บเดียวไหมครับ เนี่ย แล้วคนนี้ตี 80,000 นะครับ <laughs> 82,000 ผมตีเขาด้วยนี่เขาแค่ตีธรรมดาหนึ่งทีผมว่าตัวแตกแล้วครับ ขนาดเลือดผมก็อัพเยอะเหมือนกันนะคืออัพแบบสายเก็บเวลครับ ไม่ได้เน้นตีหนักหรือคี 100% แล้วครับ นี่ครับบอสเนี่ยเห็นไหมจะตายละยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะผมไปตีหนึ่งทีอ่ะไม่ทันจ้อย เห็นไหมครับจบแหละ แค่นี้แหละครับ <laughs> นี่ครับก็เอาไปตัดสินใจได้นะครับถ้าใครจะเติมซื้อฮีโร่2มหาเทพ ทั้ง2ตัวนี้นะครับก็พิจารณาเอาครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ